ไม่เชื่อ
หนูรักย่ามาก
ไม่เชื่อ
เชื่อเถอะเชื่อเถอะ
ไม่เชื่อ
เชื่อเถอะ
นี่
อ๋ออันนี้มันไม่มีสายไม่ใช่เหรอ
หนูรักย่า
อ้าวเบ็ดจังได ไข่เบ็ดถ้าว่ามีอัน
เอาเดี๋ยว
มีแต่ขั้นเบ็ดบ่มีตัวเบ็ดเอานี่
เอามาเอาตั้งนี้มาไปใส่ไปนี่
ไปคิดเบ็ดกันครับ
ซิดเบ็ดอีกแล้ว
มารับย่าหน่อยนะ
สาวนะสิ
ไปนั่ง3 ชั่วโมงป่าปะเด็กยังสิไปอยู่
ไปถึงแล้วมารับย่าหน่อย
ไม่มี
มันมีอยู่
ย่านั่งบนคอหนู
เอามี
ไม่ก็กลับมารับตัว
นี่บอกพี่โต
อ่ะตามไปป่ะ จะนั่งไป
หนูกินเอง
จะตามไป
หนูกินเอง
เดี๋ยวไป
โอ๊ย
อย่านะมันจะโดนจู
โอ้
โอ้โห
จูสิหัก
จูน้องสิฮักแม่
โอ้เก่งคักเนาะ ไปไปหากินมันมานหากินมันมาน
ทางอีโต้งนี่บ่เป็นตามีหัวตัวทางมึงอีโต้ง มองมึง
บอลดูเขาก็สิโตนลงกลางสายให้เบิ่งเดี๋ยว
บ่เป็นตามีอันนั้นเนาะ
เอ้า คือกัดกูแต่ว่าอยู่หม่องเดียวเดียวเธอยุ่งก็เลย
สะดุ้งมาเลย
คุณอะเลือดแดงที่คืนอยู่
คุณอ่ะต่อหน้ามึงเห็นบ่
อันนี้เบ็ดน้อยใครอ่ะ
เย้ยมึงค่ะ
เนี่ยเลยเป็นเจ็บ
<laughs> ได้ค่ะได้ประมาณ4 กิโลแล้วมั้งคะ
มันจะออกมาอีกบ่นี่ไม่ขนาด
มันไปสิทธิ์กูได้แล้วมันยากไปสิทธิ์คลอง
แม่ที่เมื่อติ
เจ ก็เลยเห็นใบกระเป๋าเป้เลย
มันจะไปตีปลาข้อมันว่า
ตีอยู่ใส่บัดนี้ อยู่คลอง
เด้คลองอะไรห้วยอยู่ห้วย หาตีเลาะห้วย
ฉันอยากลองยกดุ้งอ่ะยกต่ำๆนี่ไม่ต้องยกลงลึกได้ไหม
ของย่าหอยอ่ะพ่อแม็กสุริยาทำหัก
โต
อ้าว
อยู่นู่น
ย่าหอยมาทำใหม่แล้ว
อะไรวะ
มึงขี่มอเตอร์ไซค์แบกมาไปกระดุ้งไป แล้วก็เอาถุงแดงมาพร้อม
พ่อแม็กทำหัก
ย่าหอยมาทำใหม่
แต่เอามาเลยไปมีเต่งเป็นพยาน
เฮ้ยอีห่าเลย
ตายไปอีโกงามึงตกลกใจเลย
บ่มีอยากขออีก เกือบแล้ว
น่าจะมีแค่ขอบๆได้แหละมั้งนี่เฮ้อ ไม่ไพ่
เมื่อแบกสะดุ้งกูมาไปว่าอีนี้ไป แล้วก็ไปเอาอันถุงแดงที่มันมีสะดุ้งอยู่ข้างในนะมานำ ถุงแดงที่มันอยู่เทิงอันเทิงลังโฟมเด้อ
ตายยังนี่
ปลาซิว
สะดุ้งอยู่ห่าง
อยากกินปิ้งปลาจังมาค่ะ
คือมองมารับกูเนี่ย
อยู่ข้างห้องน้ำ
มึงก็ต้องเอาอีปลายเด้อเมื่อมันจะมาได้เอามาได้ มันจะอยู่มองอันเทิงลังโฟมไหมถุงกระเป๋าแดงๆอ่ะถุงผ้าแดงอ่ะ
ไม่ล่ะ
ไม่มันอยู่เทิงสั้น มันหมัดอยู่น้ำการขานั่นนะกับอันก้อมันอยู่หันละ
เป็นไงคิวเอ้ย
ถ้ามึงบ่มั่นใจมึงให้อีลูกโทรหากูแล้วกูที่ไปบอก
แล้วบ่แดดไหม
จะไปกินปลาเข็งแล้วไม่กินแล้วปลาดุก หายากเกิน
ไปใส่ปลาซิวไป
จะดึงเหอะนี่คือจะยกสะดุ้ง
ปล่อยปลาของเพื่อนหลังนะ
เฮ็ดบุญติ
ปล่อยปลาพลัง
ทำบุญเหรอ
ทำบุญ แล้วก็ตกขึ้นมาใหม่
หอยหั่นมาบักใหญ่หนึ่ง ดึง
ไอ้กระรอนนะ เดี๋ยวพี่ทำให้ดู
โอ้ย พี่จะได้น้ำให้ดูเพิ่นว่า หลุดมือเด้อ เฮ้ยหน่วยใหญ่แฮง
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ต้มต้มใส่ตะบกฮุง
อย่าพึ่งไฟนะน้องนะ
คนนั้น
ข้างล่างก็มีอีกหน่วยหนึ่งด้วยหนู
พ่อเจ๊บักขึ้นเห็ดยังได้กินมาเมื่อไร
แม่ช่วยหน่อย ไม่หยับเอาหยิบเอา
แกงส้ม
นู่นอีกตัวหนึ่งได้ไหม ข้างล่างน่ะได้ไหม
ที่แกงส้มฮอดบ่มี
เอ้า
ครับ ครับพ่อ
เออสดๆตัวนี้
เดี๋ยวหนูตามไป
เจ้าว่าผมสั้นผมยาวเป็นพอบัดกูเงิดหลาย ผมยาวปานใดก็ได้เป็นพอ โอ้ยมันไกลโพดหนูไปดอก มันสิตกน้ำ
เก่ง
หน่วยนั้นเป็นมาบัดนี้
เป็น พ่อไม่เชื่อหนูเหรอ
กับบ่เสือ
ใส่อนุบาล
อืม